มาต่อกันที่เรื่องของอาหารเช้ากันบ้างนะคะ อย่างซีเรียลนะคะที่ทำจากธัญพืชอบกรอบค่ะ เราเคยคุ้นชินกันนะคะว่าเป็นอาหารที่สามารถทำทานเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดค่ะ เพราะว่า Kellogg นะคะผู้ผลิตซีเรียลชื่อดังของสหรัฐกำลังจะก่อสร้างนะคะแล้วก็กำลังจะเปิดตัวที่เป็นซีเรียลคาเฟ่บริเวณไทม์สแควร์นะคะถือว่าเป็นการสร้างมิติใหม่ในการทำซีเรียลแล้วก็ทานซีเรียลนอกบ้านค่ะ
เคลล็อกเพิ่งจะเปิดร้านซีเรียลคาเฟ่แห่งแรกขึ้นที่จัตุรัสไทม์ส
So the first bowl is called the pistachio and lemon.
แควร์ในนิวยอร์ก โดยเชิญ เชฟคน ดังมาสร้างสรรค์สูตร
It's a mixture of Special K and cornflakes.
การรับประทานอาหารเช้าจากซีเรียล แบบใหม่ๆทดแทนวิธีการแบบ
There's some toasted pistachios
เดิมๆที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันอยู่
that go on top. They're sweet,
เพื่อสร้างความ
nutty, obviously, and earthy.
รู้สึกแปลกใหม่ของการรับประทานอาหารเช้า หลีกเลี่ยงความซ้ำซากจำเจแบบเดิมๆ ท่ามกลางกระแสการรักสุขภาพทำให้ซีเรียลหรือธัญพืชอบกรอบ ถูกมองว่าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อุดมไปด้วยน้ำตาล และเป็นสินค้าที่มีกระบวนการผลิตมากขั้นตอน สวนทางกับอาหารจากธรรมชาติที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน จนทำให้ยอดขายของเคลล็อกผู้ผลิตซีเรียลชื่อดังปรับลดลงอย่างมาก และพยายามปรับกลยุทธ์ใหม่ ด้วยการเปิดร้านซีเรียลคาเฟ่เพื่อกระตุ้นยอดขาย สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการสามารถเลือกได้ว่าจะรับซีเรียลคู่กับผลไม้หรือเครื่องเคียงแบบใด พร้อมกับมีนมหลากชนิดให้เลือกอีกต่างหาก ราคาขายอยู่ที่ชามละ หกเหรียญห้าสิบ ถึง เจ็ดเหรียญห้าสิบ เซนต์ หรือประมาณ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยหกสิบห้า บาท และจะเปิดบริการแผนก Delivery ตามมาในปีนี้ เคลล็อกบอกว่าไม่ได้ต้องการให้ลูกค้าคิดว่าซีเรียลเป็นอาหารที่หรูหรา แต่อยากให้ได้ความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนตอนรับประทานซีเรียลที่บ้าน เพียงแค่เพิ่มคุณค่าทางอาหารและความแปลกใหม่จากการสร้างซีเรียลที่เป็นสูตรเฉพาะที่เลือกเอง เคลล็อกไม่ใช่เจ้าแรกในโลกที่เปิดร้านซีเรียลคาเฟ่แบบนี้ เพราะที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ก็มีร้านคล้ายๆกันนี้จากผู้ผลิตซีเรียลเจ้าอื่น ให้บริการมาก่อนแล้ว สอง สาขาด้วยกัน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน